ตอนเธอกอดฉัน หัวใจเธอกอดใคร ที่รักเธออยู่กับฉัน แล้วใจเธอมันยังคงเป็นของใคร อย่าฝืนเลยที่รัก ถ้าเธอรักใครพาร่างกายเธอตามไป ไปซะไปหาคนนั้นของเธอ
ถึงแล้ว
พี่จะไปว่ามันทำไม พี่อุ้ม จะไปทำอะไรมัน อีเหี้ย กูสั่งสอนมึงอะ พอ ปล่อย พี่อุ้ม พี่อุ้มขอร้องปล่อย
จะไปไหน มันเปียกฝน
เออ กูไม่อยู่ที่นี่หรอก
จะไปไหน
ปล่อย
มันตากฝน จะไปทำอะไรล่ะ
มัน
ฮะ ไปทำอะไร มันเปียกฝน มันเปียกฝน
จะทำอะไรก็เรื่องของกู มึงปล่อย
กูไม่ไป ตอนแรกที่พี่พิมพ์ไปน่ะ พี่พิมพ์ไปน่ะ
พูดมา
พิมพ์ไป เออ ว่าจะให้ พี่พิมพ์ไปบอกแล้วว่า
ไม่ ถามว่าคุยกันนานแค่ไหนละ คุยกันนานแค่ไหนแล้ว เอากันนานแค่ไหนแล้ว ก็ตั้งแต่ที่คบกับนี่ใช่ไหม
ตั้งแต่ที่คบอะไรก็เพิ่งคุย คุยตั้งแต่วันที่ 3 แล้วก็เซาคุย เซาคุย
แล้วก็เลยมาเย็ดเลย
ก็ไม่ได้มาเย็ด เขาก็มาหา เลิกนี่เลิกงาน